เอา พี่น้อง ทำความสะอาดเห็ดจ้า เบิ้ง ปลามาไว้พี่ เออฮะ นี่ เนาะ เห็นไหมพี่น้อง ตัดเสื้อเพิ่นไว้พี่จ้า เอาเสื้อเพิ่นไว้ในป่าเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เอาพวกเจ้าเลยเห็นบ่นี่ เดี๋ยวได้จ้ะ นี่ <laughs> มึงก็ด้วย ดอกเห็ดพี่น้อง แม่ดอกเห็ดอะนะ อืม เอ๊ะ จ้าพี่น้อง ระวังอัน กะสิบ่เห็นอัน มีดเท่าใดนะพี่น้อง ผู้อื่นน่ะบ่เป็นหยัง กับข่อยน่ะมันบ่ถือกัน หมานคือเก่าจ้ะพี่น้อง หมานคือเก่า ดอก นุ่มๆมีได้พี่น้องเอ้ย มึงเนี่ยมึงดอกเห็ดกูด้วยล่ะ นี่ไหมนี่ไหม ทำความสะอาดจ้า ทำความสะอาดไปแต่ป่าเมื่อวานก็ได้หลายขวดเติบอยู่พี่น้องเอ้ย อื่นมื้ออื่นนี่สิบ่ได้มาพี่น้องมื้ออื่นนี่ลูกค้ามีสองคน เลยสิบ่ได้มาป่า เนาะ <coughs> อื่นนี่พักผ่อนอยู่บ้าน ต้มเห็ดใส่ขวดจ้าพี่น้อง เนาะ เอ้ย นี่จ้า ตะอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย อยากให้ทุเจ้ามาเก็บนี่ เก็บง่ายง่ายเด้พี่น้อง อืม พ่อใหญ่มานำอยู่มื้อนี้แต่ว่าเพิ่นอัน เพิ่นอาการบ่ค่อยดีเพิ่นก็บ่ได้หาเห็ดนำดอกจ้ะ เนาะนะ เห็นบ่พี่น้อง อืม นี่ ดอก ออกใหม่ๆอยู่ค่ะดอก พ่อแกงแซ่บๆนี่ล่ะพ่อก้อยแซ่บๆล่ะพี่น้อง จะเฮ็ดเมนูก้อยสู่เบิ่งอยู่จ้า ซอยบักพริกดิบใส่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ก้อยไหม ก้อยคือก้อยเนื้อเนี่ย นี่ล่ะ เบิ่งดอกเห็ดพี่น้อง อืม แต่ว่าก็บ่อยากให้เห็นมีดพอปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ได้พอแกงแล้วจ้า